พี่หลูมาอีกหนึ่งคลิปเดี๋ยวจะกิน อ่าคุกกี้แต่ว่าตอนนี้นางต้องขอชิมแล้วจากที่นางถ่ายตะกี้นี้
ใช่
ของร้านตัวเองนางก็โกรธถ้าโซดาจะกินหมด
นี่นะจ๊ะ แพนเค้กนุ่มนุ่ม
อร่อยมากอ่ะ มึงกินกล้วยไปเลย
เออเดี๋ยว
แล้วจนนี้ อร่อยมากขอบอกฟินมาก คาราเมลดีอ่ะ
ตัวห้องที่มันมีกรอบ
อืมมันเป็นแบบว่านี่เป็นไมโล เดี๋ยวเวลาจะ รีวิวกับคุกกี้ตัวใหม่ของนางให้ดูโซดาก็ยังไม่ได้ชิมหรอก ส่งรูปมาเมื่อวันสองสามวันที่ผ่านมาฉันกรี๊ดมากฉันจะมาเพื่อสิ่งนี้ นางทำคุกกี้ตัวใหม่ออกมาสามอย่างมี green tea งงอะสิว่าอะไร
ๆมัทฉะ
แล้วก็ มี เออไม่ใช่มี
นั่นแหละกินทีมัทฉะถูกแล้วมัทฉะกิน
เออ ชาเขียวแล้วก็มี white choc เหรอ
white แมคคาเดเมีย
อ๋อ white macadamia แล้วก็ มีช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต peanut คาราเมล butter
peanut เอ้ยกูจะกินอะไรก่อนดี กินชาเขียวก่อนแล้วกันเพราะจะชิมทุกอย่างเลย
อืม
เพิ่งทำออกมานะจ๊ะสามารถมาซื้อได้ที่ร้านบาวมีหรือว่าลูกค้าแป้งฟูก็สั่งได้นะจ๊ะ เป็น ว้ายฉันแกฉันเห็นแล้วอี เห็นไหม เป็นเหมือนกับว่าเป็น soft cookie ใช่ไหมที่เป็นเป็นคุกกี้นิ่มอะ
เป็นซอสคุกกี้
ชาเขียวข้างหน้าไอจุดๆคืออะไรอะ
ช็อกโกแลตเชี
ช็อกโกแลตชิพมาเดี๋ยวเราจะชิมให้รูให้รู มันจะเป็นเนื้อ soft cookie เนื้อเขาจะเป็นแบบนิ่มๆอะค่ะไม่ได้เป็นกรอบๆ อืมหอมหอมชาเขียว
หอมปะ หอม
แล้วไม่หวานมากอร่อยดีแป้ง
หวานน้อย
อืมอย่าไปหวานเยอะ อืม เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ชาเขียวผ่านแล้ว เอาไว้ด้วย
มันจะมีตัวนี้หอมหอมแบบ หอม white malt white chocolate อะไรนะ
ตัวนี้เป็น white chocolate กับอะไรนะ
อืม แมคคาเดเมีย
แม็กฮาอุ้ยฉันชอบแม็กฮา
อะไร
วายน่ารักเชียวจูบูจิบิมาก อู้ วิน่ากินอ่ะ ชอบคุกกี้
ตรงกลางอร่อย
ฮะ
ตรงกลางอร่อย
แป้งบอกว่าตรงกลางแหวก นี่เห็นแม็กฮอไหมล่ะ อืม หอม
หอมขึ้นจมูก
อืมหอมอร่อยดีอ่ะ อืมอืมอืมดีว่ะอร่อย ตัวนี้จะหวานกว่าชาชาเขียว
เพราะมันเป็น white chocolate
อืมอืมโอโอ เอ้ยสองตัวอร่อยแล้ว อร่อยทั้งสองตัวเลยไม่ได้อวยนะจ๊ะอันนี้
ดีงามใช่ไหม เออ
อุ๊ยอันนี้เยิ้มว่ะอันนี้อะไรอ่ะ
ไอตัวที่ใส่ถุงให้ไงหนึบหนึบ
เอ้ยตัวนี้กรีดกันแล้วนะดูดีหน้าตา อุ้ยดูนี่
ข้างหลังดูข้างหลัง
เฮ้ยแกมันดีงามมาก
มันมีคาราเมลเป็นจุด
อุ๊ยอร่อยว่ะ ตัวนี้เป็นช็อกใช่ไหม
ๆ choc peanut butter caramel ยาวไปปะ
choc peanut choc peanut butter caramel ยาวไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอชิม อืม
มันจะเหมือน คุกกี้บราวนี่
อืมอืมอืม
ใช่ไหม
เฮ้ยอร่อยว่ะอร่อยหมดเลยว่ะ
มันจะเป็นอย่างเงี้ย จะหนึบหนึบ
อืมอืมอร่อยดี
คาราเมลฮาระ
แล้วกัดไปแล้วก็มีเจอพวกแบบว่า ถั่วแม็กแม็กฮานู่นนี่นั่นเหนียวเหนียวด้วยนะ
อันนี้มีอัลมอนด์กับพีนัท
อืม
มีสองตัว
อืมอร่อย เห็นไหม เฮ้ยแป้งอร่อย
ใช่ปะ
มึงทำอร่อยหมดเลย
ดีจุย กูไม่
คืออร่อยหมดเลยเว้ยอันนี้พูดจริงไม่ได้แบบว่า
ชอบไปไหนมากที่สุด โซดาชอบอะไรที่สุด
ชอบอันไหนมากที่สุดเหรอ เดี๋ยวขอชิมที อันนี้ก็อร่อยว่ะ
มันจะคนละ character
อื ม
เช้าเช้ากูชอบกินอันเนี้ยอันเนี้ยกับนมแล้วกูไม่ค่อยชอบกินชาเขียวไง
อืม อันนี้จะร่วนหน่อยอันนี้จะหนึบ
เพราะว่าเป็นร่อนแป้งไง
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวทำใหม่จะไม่ร่อนละมันจะได้หนึบมันจะได้หนึบขึ้น
อ๋อเหรอ อ๋ออยากให้มึงให้อยากให้หนึบๆใช่ไหม
อืมคือเนื้อพวก chewy cookie พวกเนื้อหนึบเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเนื้อเบา แต่แค่อยากให้ white malt มันซึมเข้าไปในแป้งไงก็เลยไปร่อน อีนี้ด้วยเหมือนกัน
อร่อยหมดเลยไม่รู้กูไม่รู้ว่ากูชอบอันไหนสุดแต่อร่อยหมดเลยจริง
แต่มึงกินชาเขียวอยู่แล้วใช่ไหม
ๆอืม
เออ
ผ่านสามอย่างจริงๆอร่อยสามอย่างเลย confirm เฮ้ยดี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  อืมโอ้เลยใครอยาก กินซื้อได้ที่ร้านบาวหรือว่าสั่งกับแป้งฟูได้จะให้ไลน์ไว้บนหัวคลิปแป้งฟู
อืม
ไปก่อนเดี๋ยวไปกินต่อไปแป้งจะกินหมดแล้วแยกกินหมดแล้วไปก่อนละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ